ผมว่า SIIT เนี่ยก็เหมือนกับทีม Avenger เลยนะครับ แต่ละคนเนี่ยมีความเก่งกาจมากๆ แล้วก็ประวัติเนี่ยน่าสนใจมากๆ และอาจารย์ท่านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในทีม Avenger นั่นเอง อาจารย์ท่านนี้เนี่ยเคยเป็นนักศึกษาอยู่ที่ SIIT ด้วยนะครับ ดรวรุธ ปานนักฆ้องครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ ก็อาจารย์ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่วันนี้ได้มาพูดคุยกันนะครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าที่ SIIT ด้วยนะครับ ในตอนนั้นนะครับกับตอนนี้เนี่ย SIIT มีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างล่ะครับ
โอ้ครับโอ้ถ้าจะให้ ย้อนถึงความแตกต่างนะครับ ก็ต้องออกตัวก่อนอาจารย์ก็เป็น SIIT ไอ อี รุ่น สิบห้า นะครับ หลายๆคนอาจจะเริ่มบวกลบแล้วเฮ้ยกี่ปีไปแล้วนะอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ ก็เรียกว่าหลายหลายปีมาแล้วครับ ซึ่งอาจารย์ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ SIIT เนี่ยไปหลาย ๆ มิติเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปสั้น ๆ ก็จะมี สาม มิติด้วยกันนะครับ มิติที่หนึ่งก็คือเรื่องสถานที่นะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเป็นรูปธรรมเลยว่าสถานที่ของ SIIT เนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ห้องสมุดแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่ อาคารเรียนปรับปรุงใหม่ มีห้องเรียน Active Learning นะครับ รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเรียกว่าทันสมัยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือหลักสูตรนะครับ หลักสูตรของทาง SIIT เนี่ยตอนที่อาจารย์เรียนครับกับตอนนี้ก็มีความเรียกว่าอัปเดตมากขึ้น เชื่อไหมครับ ตอนนี้หลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการและระบบโลจิสติกส์ที่ SIIT เรามีการเรียนการสอนวิชา เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ด้วยนะครับ ส่วนที่สามนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยคือว่าการเติบโตของประชาคม SIIT นะครับ ซึ่งเนี่ยครับนำมาสู่การที่เรามีงานครบรอบ SIIT สามสิบ ปีในวันนี้ครับ
โอ้โหชอบคำว่าประชาคมมากๆเลยอาจารย์ <laughs> อ่ะแต่ผมว่านะผมมาอยากนั่งเมาส์ว่าสมัยอาจารย์เรียนเนี่ยอาจารย์มีวีรกรรมอะไรบ้างไหมครับ
วีรกรรมส่วนใหญ่เขาต้องใช้กับเรื่องดีใช่ไหมครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอันนี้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 อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือต้องออกตัวกับว่าจริงๆอาจารย์ไม่ ไม่ใช่เด็กเรียนมาตั้งแต่แรกนะฮะ คือจะเห็นว่าถ้าถ้าเป็นเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันตอนปีหนึ่งเนี่ยเห็นว่าอาจารย์นี่ติดเกมมากๆเลยนะฮะ ติดเกมแล้วก็ตอนนั้นได้โชคดีได้ได้เจอกับแฟนอาจารย์นะตอนตอนนี้เป็นเปลี่ยนสถานะเป็นเป็นภรรยาแล้วปีที่ผ่านมานะครับ
อาจารย์ครับคืออาจารย์เนี่ยเรียนจบมาแล้วทำไมถึงยังกลับมาเป็นอาจารย์อีกครับ
โอ้นี่เป็นคำถามเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากเลยครับ ผมหลายๆคนก็ถามคำถามนี้ซึ่ง เอาจริงๆแล้วก็คือก็ย้อนความก่อนก็หนึ่งด้วยความเป็นศิษย์เก่าเนอะเราผมจบปริญญาตรีที่นี่นะฮะ SIIT แล้วก็โชคดีมากได้รับทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทด้วยนะครับที่ SIIT เลยก็คือ Logistics and Supply Chain System Engineering นะครับ ทีนี้เราก็จบตรีโทที่นี่แต่ว่าปริญญาเอกเนี่ยไปต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan Advanced Institute of Science and Technology นะครับซึ่งก็มี collaboration กับ SIIT อยู่ด้วยที่สถาบันนี้ ผมรู้สึกว่าตัวผมเองอ่ะได้รับโอกาสนะฮะได้รับอะไรดีๆมากมายเลยจาก SIIT ที่ผ่านมา ผมก็อยากรู้สึกว่าผมอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งอ่ะในการที่จะช่วยส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับรุ่นน้องของเราถัดไปนะครับ
โอ้เรียกได้ว่าที่นี้เนี่ยไม่ได้ให้แค่ความรู้นะครับยังให้โอกาสแล้วก็ให้อะไรอีกมากมายเลยอ่าแล้วก็อย่างที่อาจารย์เนี่ยเรียนแล้วก็สอนอยู่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการแล้วก็ระบบโลจิสติกส์เนี่ยภาคของพวกเราเนี่ยอ่าเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
โอ้ครับ อันนี้ก็ พูดพูดตามตรงนะครับ เชื่อไหมครับ ตอนอาจารย์เลือกภาควิชาเนี่ย จริงๆ อาจารย์เนี่ยยังยังไม่รู้เลยว่าไอ้ภาคนี้มันสอนอะไรนะ จริงๆ ก็คือใช่ไหมเด็กทั่วไปเฮ้ย ไอ อี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยโดยโดย common sense ของทั่วๆไปครับ คือจะเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นภาควิชาที่ไปเรียนได้หลากหลายสายกึ่งๆ บริหารอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งเราจะเข้าใจประมาณนี้ แต่ถ้า อ่ะหลังจากที่อาจารย์เรียนจบที่นี่ได้มาเป็นอาจารย์ที่นี่อาจารย์อยากจะเรียกว่าสื่อสารว่าเฮ้ย หลักสูตรนี้มันคืออะไรนะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ คือวันนี้ถ้าเราจะทำธุรกิจใช่ไหมครับ ให้ยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยยังไงกระบวนการผลิตสินค้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้ ถึงแม้จะไม่ได้ผลิตเอง แต่ต้องคุมการผลิตให้ได้ วางแผนการผลิตให้ได้ และนำสินค้าส่งไปยังมือลูกค้าให้ได้ด้วย ตรงนี้ครับมันเป็น core knowledge เลยของภาควิชานี้นะครับ ซึ่ง นะครับเราได้เรียนรู้การจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัด การวางแผนการผลิต ปรับปรุงการผลิตรวมถึงส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้า โดยคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้า และผลกำไรของบริษัทเป็นสำคัญครับ ในการทำตรงนี้เราใช้เทคโนโลยีนะครับที่ทันสมัยมาเรียกว่าช่วยในการแก้ปัญหาอุตสาหกรรม อย่างเช่น อย่างผมเนี่ยจะเด่นทางด้าน เอ ไอ นะครับงานวิจัยที่เป็น ไอ อี เนี่ยที่ที่เป็น Industrial Engineering เนี่ยก็จะมีทางด้าน เอ ไอ เข้ามาเรียกว่าช่วยแก้ไขปัญหาได้นักศึกษาหลายๆคนมีการไปต่อเรียนต่อนะครับในปริญญาโทเนี่ยในสาขาที่แบบฉีกออกไปเลยเช่น Data Science นะครับไปต่อที่อังกฤษมาจบมาแล้วก็มี นะครับมีโอกาสที่หลากหลายมากครับ
อืม ต่อยอดได้เยอะจริงๆครับเพราะว่าผมก็จบจากภาคนี้แล้วตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำงานแบบวิศวกรรมจ๋าๆแต่ว่าสามารถนำความรู้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันครับ อ่าแต่ว่าอันเนี้ยคือทีเด็ดเลยผมมาแอบไปเห็นมาว่าอาจารย์เนี่ยได้รางวัลนักวิจัยรุ่นใหม่ดีเด่นระดับคณะประเภทอาจารย์โอ้โหอันนี้คือได้ยินชื่อแล้วผมก็ว้าวแล้วอาจารย์อาจารย์ลองพูดเกี่ยวกับรางวัลนี้หน่อยครับ
ครับก็ จริงจริงๆแล้วครับคือ รางรางวัลตัวนี้ที่ที่ได้มาเนี่ยครับจริงๆมันคือการเรียกว่าการช่วยเหลือการสนับสนุนครับทั้งจากทั้งผู้บริหาร SIIT ครับที่เรามีระบบที่สนับสนุนให้อาจารย์เนี่ยทำวิจัยนะครับมีเงินทุนนะครับแล้วก็มีให้คำปรึกษาด้วยนะครับทีนี้เนี่ย ตัวรางวัลตัวนี้ครับ มันคือรางวัลที่มอบให้กับอาจารย์รุ่นใหม่นะครับที่มีผลงานโดดเด่นในเชิงวิชาการ เขาเขาดูที่อะไรครับเขาดูที่ผลงานทางวิชาการของอาจารย์นะครับที่ได้รับการตีพิมพ์และยอมรับในวารสารระดับนานาชาตินะครับที่มีดัชนีชี้วัด Impact Factor นะครับซึ่งซึ่งมันทำได้ค่อนข้างยากนะครับในอาจารย์รุ่นใหม่ทีนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปครับก็มีการช่วยเหลือสนับสนุนนะครับจากจากหลายภาคส่วนแล้วก็รวมทั้งว่า งานวิจัยที่ผมทำอยู่มันเป็นเทรนด์ที่แบบเป็น hot issue เลยก็คือ เอ ไอ นะครับก็เลยว่ามีนักศึกษาเข้ามาช่วยทำงานมีอะไรครับมันเลยเกิดผลงานขึ้นมาในระยะเวลาอันสั้นได้ นะ
สรุปง่ายๆเลยครับก็คือรางวัลนี้ได้ยากนะแต่อาจารย์คณะเราทำได้ครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับผมเนี่ยได้มาพูดคุยกับรุ่นพี่นะครับทำให้ผมรู้สึกแบบอินกับคณะของพวกเรามากขึ้นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วรุธมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะครับขอบคุณอาจารย์วรุธมากๆสำหรับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ